สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาพบกับชื่อเพราะๆแนะนำประจำวันกันนะคะ โดยในคลิปนี้นะคะจะเป็นชื่ออิสลามสวยๆของผู้หญิงค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่ามีชื่ออะไรกันบ้างนะคะ ชื่อแรกนะคะ ไฟรูส ความหมายคือ พลอยสีฟ้า ไพลิน ชีรีน ชื่นชมยินดี ไลลา ราตรี กลางคืน นัสนีน ละเอียดอ่อน ปราณีต ยัสมีน ดอกมะลิ ไซร่า ความสุข ไซรีส ดอกไม้ ชื่อต่อมานะคะ ซีเนีย ความหมายคือ ดอกไม้ ชื่อต่อมานะคะ ฟาริชตา นางฟ้า ชื่อสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะ ซาฟิร่า นักเดินทาง ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ